สวัสดีครับวันนี้กับเซลล์ไมล์ดีเอ็มแทรคเตอร์วันนี้เซลล์ไมล์จะมารีวิวเจ้าเครื่องอัดฟาง KUBOTA HB หนึ่งสามห้านะครับผมตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับ จองเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมรอส่งนะครับมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ผมไม่ได้ลากออกมานะครับ ประมาณเดียวกันเลยครับ แต่ว่า ตัวนั้นจะสีมันจะไม่สดเหมือนตัวนี้นะครับผมราคาก็จะถูกกว่านิดนึงนะครับสักห้าพันหรือหนึ่งหมื่นนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่สองแสนแปดหมื่นห้าพันนะครับผมสองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเจ้า เอช บี หนึ่งสามห้า เครื่องอัดฟางตัวนี้นะครับผม ลูกค้ารับไปอัดฟางจะถึงหน้าเทศกาลแล้วราคาจะแพงกว่านี้นะครับลูกค้า ทุกอย่างเครื่องดีทุกอย่างครบทุกอย่างนะครับผม อ่าใช้ตั้งแต่ สี่สิบห้าสิบแรงนะครับลากได้สบายนะครับผม เป็นเครื่องยึดแน่นยึดนะครับไฟแนนยึด ไม่มีปัญหาอะไรยังใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า ประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับรอบคันถือว่าสวยมาก อ่า นี่นะครับรถลาก แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับผม ลากเครื่องเจ้าอัดฟางตอนตัวนี้นะครับผม เครื่องเจ้าอัดฟางตัวนี้นะครับ อ่าทีมงาน ดี เอ็ม แทรคเตอร์ และเซลล์ไมล์นะครับขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม